ทางตำรวจภูธรภาค แปด ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม สร้างความมั่นใจแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ที่ด่านตรวจภูเก็ตหรือด่านท่าฉัตรไชย อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต พลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด เป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ตลอดจนอำนวยความสะดวกด้านการจราจร และมาตรการและมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยมีนายอนุภาพรอดขวัญยอดระบำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต พันตำรวจเอกสมปองบุญรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าฉัตรไชย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกว่า สี่ร้อย นายค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกสมปองบุญรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าฉัตรไชยก็กล่าวนะคะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการกำหนดให้มีมาตรการต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเป้าหมายในการจับกุมทั้งอาชญากรรมทั่วไปอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะผู้ต้องหามิจฉาชีพที่อาจจะก่อเหตุประทุษร้ายต่างๆได้และยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยค่ะ